ครับสวัสดีครับวันนี้มาดูวิธีการบ่มกล้วยหอมทองแบบบ้านๆวิดีโอที่ 2 นะครับ หลังจากที่เราบ่มไว้ตั้งแต่วันที่ 31 ตอนเช้านะครับ วันนี้วันที่ 2 ตอนเช้าเราได้เอาออกมาแล้วนะครับ สังเกตดูกล้วยจะยังไม่เหลืองมากนะครับแต่ยังเขียวอยู่ แต่ว่าถ้าเราทิ้งไว้นานๆกว่านี้ กล้วยหอมทองจะเละและจะทานไม่อร่อยนะครับ วิธีสังเกตที่จะดูว่าถึงเวลาที่จะเอาออกแล้วนะครับ เราจะบีบดูนะครับ มันจะนิ่มเหมือนกล้วยสุกนะครับ แต่ถ้าเราทิ้งไว้นานแล้วออกมามันเละมันจะกินไม่อร่อย ถึงมันจะเขียวนะครับ เรามาปล่อยไว้ข้างนอกสักวันสองวัน กล้วยก็จะเหลืองสีทอง สวย ขนาดนี้เอาไปตั้งขายได้แล้วนะครับ ถ้าเราไปตั้งแล้วก็คนซื้อไปก็จะสุกเหลืองทองออกพอดีนะครับ ถ้าเหลืองทองมากเราไปตั้งมันจะเละนะครับ มันจะยกแล้วขวนมันจะหลุดง่าย ต้องระวังมากครับขอจบวิดีโอแนะนำการบ่มกล้วยหอมทองแบบบ้านๆวิดีโอที่ 2 แค่นี้ครับ สวัสดีครับ